ก็สวัสดีท่านสมาชิกชมรมเพื่อนๆด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการวาดรูปนะครับแบบขั้นพื้นฐานนะครับโดยการใช้เมาส์หนูแบบเมาส์ทั่วไปครับที่เราเล่นเกมอะไรแบบปกติเลยนะครับโอเคครับผมจะมาวาดกันนะอันดับแรกนะครับอันนี้คือใช้ได้ทุกโปรแกรมนะคุณจะใช้โปรแกรมไหนก็ได้จะใช้ Paint ใช้อะไรก็ได้ครับแล้วแต่คุณครับ อันนี้ครับ เริ่มกันเลย เรา create หน้ากระดาษของเราขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้ผมจะ วาดอยู่ครับแบบเป็นเทคนิคการวาด0ถึง100จาก0ถึง100เลยนะครับผม โอเคก็นะครับคลิกซ้ายครับผม เดี๋ยว เราต้องวาดวงกลมก่อนนะฮะ จะวาดตรงไหนก็ได้ครับผมขอวาดมุมๆนะจะได้มีที่เหลือในการเขียนอธิบายนะครับ สีดำนะโอเควาดวงกลมนะครับ เฮ้ยผมว่าผมเพิ่มอันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้มัน ไม่ค่อยชัดนะฮะ นี่ครับ ใช่แล้วครับ โอเคนะครับก็ เสร็จกันแล้วนะครับผมกับการ วาดรูปนะครับสอนวาดรูปนะครับตั้งแต่0ถึง100เลยนะครับผม ก็นะครับวิธีนี้นะครับก็ใช้ได้ตั้งแต่แบบผู้ฝึกเริ่มต้นใหม่เลยนะครับผมตอนผมเริ่มวาดเนี่ยผมก็ ไม่ได้ใช้วิธีนี้หรอกไอสัตว์แม่งปัญญาอ่อนชิบหาย